เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์สรุปให้ฟังนะในประเด็นพระราชปุจฉาแต่อยากจะฟังท่านรองศาสตราจารย์เวทเหมือนกัน ว่าจะคิดเหมือนผมไหมว่าพระราชปุจฉาเนี่ยน่าจะมีส่วน นะมันสะท้อนอะไรว่าที่ผ่านมามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเราจะมองไปข้างหน้าเราจะใช้พระราชปุจฉาเนี่ยมาทำเรื่องการเรียนการสอนบาลีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยมันจะมีส่วน มากน้อยแค่ไหนหรืออย่างไรครับ เชิญท่านศาสตราจารย์เวทในประเด็นนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ ในประเด็นเรื่อง ศึกษาพระบาลีอย่างไรให้เข้าถึงพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับตอนนี้นะท่านอาจารย์นะเราต้องยอมรับตอนนี้ว่า พระไตรปิฎกเนี่ยมันมีอยู่สองฉบับ ฉบับที่หนึ่งก็คือมคธภาษาสุทธมาคธิกะภาษาคือภาษาของมคธล้วนๆกับพระไตรปิฎกอีกแบบหนึ่งก็คือเทศยาภาษาก็คือภาษา พื้นเมืองหมายความว่าได้แปลพระไตรปิฎกไปเป็นภาษาพื้นเมืองแล้ว ที่ถามว่า จะเอาพระไตรปิฎกฉบับไหนมาเรียนเราก็ต้องไปดูประโยคแรกเราจะส่งเสริมพระบาลีอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนแล้วว่า พระองค์ต้องการให้เราศึกษาสุทธมาคธิกาภาษา คือพระไตรปิฎกที่เป็นฉบับภาษาบาลีเพราะประโยคแรกพระองค์ตรัสว่าเราจะส่งเสริมการเรียนการศึกษาพระบาลีอย่างไร เพราะฉะนั้นมีหลายคนบอกว่ามันไม่จำเป็นเนี่ย ถ้าจะศึกษาพระไตรปิฎกก็พระไตรปิฎกฉบับแปลก็มีอยู่แล้ว แต่เราต้องยอมรับความจริงนะท่านอาจารย์นะยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเวลา เราถ่ายทอดภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่งนี่ผมว่ามันไม่ได้ 100% อย่างกรณีเมื่อวานเรื่องโควิด -19 ที่เราจะตั้งชื่อเป็นภาษาบาลีอย่างไรนี่ มันไม่ได้ 100% นะท่านอาจารย์ เพราะฉะนั้น จุดประสงค์เป้าหมายของพระราชปุจฉาของพระองค์ท่านนี่ก็คือ บาลีกับบาลีพระไตรปิฎก ทีนี้เมื่อเราได้ข้อยุติว่า บาลีที่พระองค์ต้องการให้เราเข้าถึงนั้นก็คือสุทธมาคติกาภาษา สุทธมาคติกาภาษาก็คือภาษาที่มันเป็นภาษามคธที่มันเป็นภาษาบาลี ทีนี้วิธีกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยท่านอาจารย์ ผมว่าเป้าหมายของพระองค์เนี่ยก็คือต้องการที่จะเรียนเพื่อจะให้มันเข้าถึงตัวพระไตรปิฎกจริงๆหลักธรรมในพระไตรปิฎกจริงๆมันคืออะไรเหมือนกับที่กับผมได้ ยกตัวอย่างตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า กระบวนการเรียนการสอนเนี่ยเราขาดกระบวนการวิเคราะห์หลักธรรมเนี่ย เราขาดมากเลยนะท่านอาจารย์ก็คือเราแปลได้อย่างเดียว อภิธเรถกัลยาเนปาปาจิตตังนิวารเย พึงเร่งสร้างความดีแก่ชีวิตพึงห้ามจิตจากชั่วความมัวหมองเพราะเมื่อทำดีเนิ่นเพลินลำพองใจย่อมปองในชั่วครู่กมลแปลได้ แต่เราไม่รู้ว่าหลักธรรมจริงๆเนี่ยจุเลกสาดกพราหมณ์ได้ฟังแล้วบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ยังไงเราไม่เคยมีการวิเคราะห์ อภิธเรธกัลยาเนจิตตังปาปานิวารเยนี่จุดประสงค์เป้าหมายของ อาจบทนี้นีตัถะเป็นยังไงในยถาเป็นยังไงเราไม่เคยศึกษาที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่า เครื่องมือศึกษาเราไม่มี เมื่อเครื่องมือศึกษาไม่มีองค์ประกอบที่จะเข้าถึงพระไตรปิฎกมันจึงไม่มีท่านอาจารย์ เพราะฉะนั้นการศึกษาที่เป็นระบบมุขปาฐะ ที่เรียกว่าการศึกษาคัมภีร์บาลีสัทธาวิเศษเนี่ยผมว่ามีความจำเป็นมากเนี่ยท่านอาจารย์ เราไปอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยท่านอาจารย์สมมติ เราหยิบหนังสือมาเล่มหนึ่งของหลักสูตรบาลีสนามหลวง ชั้นเรียนที่ผมคิดว่า ผมแปลแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี่ก็คือแปลอรรถกถาพระวินัยประโยค6ประโยค7นี่ก็คือ บทว่าได้แก่บทว่าได้แก่โดยที่เราไม่เข้าใจว่าเรื่องราวจริงๆมันคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวพระไตรปิฎกมาเรียน เอาอรรถกถามาเรียน มันก็จะเกิดการเข้าถึงพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นคำถามง่ายๆนะท่านอาจารย์ ถ้าถามผมว่าเรียนบาลีอย่างไรให้เข้าถึงพระไตรปิฎกผมก็ตอบสั้นๆ เอาพระไตรปิฎกมาเรียน เอาตัวบาลีพระไตรปิฎกมาเรียน ซึ่งความจริงมันก็ควรเป็นดังนั้นนะท่านอาจารย์นะ คือหลักสูตรเมื่อหยิบบาลีพระไตรปิฎกมาเรียนแล้วเนี่ยเมื่อสงสัยก็ไปเปิดอรรถกถา อรรถกถายังไม่เข้าใจก็ไปเปิดฎีกา ฎีกาไม่เข้าใจก็ต้องไปเปิดอนุฎีกาโยชนามันต้องเป็นลำดับวงการศึกษาแบบนี้ ทีนี้ในหลักสูตรเราเนี่ยประโยค9เราเรียนฎีกาท่านอาจารย์โดยไม่รู้ว่าไอ้ตัวบาลีพระไตรปิฎกจริงๆเนี่ยมันคือตรงไหน แต่เราก็เอาฎีกามาเรียน แต่ถามว่ามันมีในบาลีไหมก็ต้องบอกว่ามี นะเราเรียนบาลีพระไตรปิฎกไหมก็ต้องบอกว่าเรียน แต่มันลำดับคัมภีร์มันผิดลำดับ จริงๆแล้วต้องเรียนพระไตรปิฎกสงสัยก็ไปเปิดอรรถกถา ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะท่านอาจารย์นะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเวลา เราเรียนในระบบคัมภีร์นะมันจะสนุก เช่นเราเรียนในมหาปรินิพพานสูตรเราเรียนมหาปรินิพพานสูตรเราก็ยก บาลีพระไตรปิฎกขึ้นมาเรียน พระเจ้าอาชาติศัตรูสั่งวัสการพราหมณ์ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พอไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ได้อุบายมาโจมตีแคว้นวัชชี ถ้าเราไม่เข้าใจว่าได้อุบาย ท่านอาจารย์ถึงตรงนี้คนจะโจมตีพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าให้อุบายแก่วัสสการพราหมณ์ไปโจมตีแคว้นวัชชีได้ยังไง เราก็ต้องไปเปิดอรรถกถา อรรถกถาท่านก็อธิบายชัดเจนว่าที่พระพุทธเจ้าต้องให้อุบายแก่วัสสการพราหมณ์เพราะอะไร โอ้ยสนุกท่านอาจารย์ถ้าเราเรียนบาลีแบบนี้เนี่ยมันจะสนุกก็คือเปิดตัวพระไตรปิฎก สงสัยก็เปิดอรรถกถาอันนี้เรียกว่าระบบวงปริยัติแต่ท่านอาจารย์มันมีแต่ มันจะเรียนอย่างนั้นได้อย่างไร ถ้าเราไม่เรียนศรัทธาวิเศษ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนศรัทธาวิเศษก็คือเรียนหลักภาษาเพราะฉะนั้นหลักสูตรบาลีของเราที่เรียนเราถึงที่เราเรียนจนถึงปริญญา9นี่คือเราเรียนระบบหลักภาษา จริงไม่จริงท่านอาจารย์ เราเรียนวิธีแปล เราเรียนวิธีแต่ง วิธีแต่งฉันกลับไทยเป็นมคธนี่คือเราเรียนระบบหลักภาษาแต่เราไม่ได้เรียนระบบของคัมภีร์ มันจึงไม่เข้าถึงบาลีพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นความเห็นผมนะท่านอาจารย์นะถ้าจะเรียนให้เข้าถึงบาลีพระไตรปิฎกเนี่ย มันจะต้องเรียนตัวศรัทธาวิเศษก่อนก็คือเรียนบาลีสนามหลวงนี่ก่อน แต่มันจำเป็นถึง9ปีไหม อันนี้ก็ต้องไปพิจารณา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนระบบหลักภาษาก็คือเรียนระบบบาลีสนามหลวงแล้วท่านก็มีตำราให้เราฝึก ในหนังสือหลักสูตรนี่คือหนังสือฝึกนะท่านอาจารย์ ธรรมบทภาคหนึ่งถึงภาคสี่คือฝึกแปลฝึกแต่งฝึกแปลฝึกแต่งถามว่ามันจำเป็นต้องเรียนซ้ำกันไหมเพราะมันก็ไปซ้ำกับ ประโยคในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนหลักภาษาได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็เอาพระไตรปิฎกมาเรียน เมื่อสงสัยอะไรก็ไปเปิดอรรถกถาฎีกาโยชนา นี้เรียกว่าการเรียนโดยไม่ถูกครอบสมอง แต่เราเรียนอรรถกถาฎีกาเราถูกพระอรรถกถาจารย์ครอบแล้วนี่ เพราะฉะนั้นเมื่อไปเรียนพระไตรปิฎกจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกเราก็ไม่ได้เปิด เราก็โดนครอบโดยพระอรรถกถาจารย์ อย่าลืมว่าพระอรรถกถาจารย์คือระบบความคิดความคิดหนึ่งเราอาจจะคิดต่างจากท่านก็ได้ อันนี้คือการศึกษาที่ผมมองว่ามันควรจะเป็น คือการศึกษาระบบวงปริยัติคือ เอาพระไตรปิฎกมาเรียนสงสัยก็ไปเปิดอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาโยชนาถ้าสงสัยไวยากรณ์ก็เอาปริยธรรมที่เราเรียนมานั่นแหละมาเป็นตัววินิจฉัย ถ้าไม่พอเราก็ไปเอาบาลีกัจจยนะรูปสิทธิอุโตไทยสุโภตลาการมาวิเคราะห์อีก สนุกสนานครับท่านอาจารย์ถ้าเรียนแบบนี้แต่ นักเรียนปัจจุบันนี้ไม่ได้เรียนเพื่อเป้าหมายพระศาสนาแบบนี้ ไปถามนักเรียนอาจารย์เคยทำวิจัยบ้างไหมว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาเรียนเพื่อจะรักษาพระศาสนาหรือเรียนเพื่อจะไปรับราชการลาสิกขาไปทำงานโน้นงานนี้อาจารย์เคยวิจัยไหมเวลาเราสอนหนังสือในสำนักเรียนเราถามว่าเคยวิจัยไหม อาจจะเคยท่านอาจารย์นักเรียน100 รูปเนี่ย ผมว่าถ้าถามแล้วบอกว่าเรียนเพื่อจะอยู่ดำรงสมณเพศชีวิตต่อเรียนเพื่อจะรักษาพระศาสนา อาจารย์คาดเป็นเกรด A เลยครับ แล้วให้ความรู้ทางภาษาบาลีเต็มที่ สร้างบุคลากรศาสนาทายาทเต็มที่แต่ถ้าเรียนเพื่อจะไปทำมาค้าขายอาชีพอาจารย์ก็อย่าทิ้งเขา แต่ปัจจุบันนี้เราทิ้งเขาไงท่านอาจารย์ อย่าลืมว่าคนที่เข้ามาอยู่ในพระศาสนาของเรานี่คือคนของเราทั้งหมด อยู่ในวัดเรา200คือศาสนิกพุทธศาสนิกชนของเรา200ทั้งหมด แต่เราให้โอกาสคนที่สอบได้นี่อยู่ต่ออยู่ต่อแต่คนที่สอบตกเป็นไงอาจารย์ก็ละทิ้งละทิ้งละทิ้งเข้าไป ผลสุดท้ายก็ลาสิกขาไปเสียเวลาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่ควรจะตระหนักกันที่สุดเนี่ยท่านอาจารย์ คือบุคลากรของศาสนาเรา นี่คือสิ่งสำคัญยุวชนของเรา สามเณรของเราลูกของเราหลานของเราเขาจะต้องได้รับโอกาสดีกว่าเรา ผมสั้นๆเท่านี้ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับท่านอาจารย์เวทก็ นำเสนอได้ เห็นภาพแล้วก็ทำให้ ผมเองก็อยู่ใน เรียนมาบางทีเราก็นะไม่มองคนละมันก็ได้ความรู้เพิ่มจริงๆนะครับอย่างเรื่อง พระไตรปิฎกแต่ก่อนมันช่วยตอบคำถามตรงนี้ว่าจะเรียนบาลีไปทำไมในเมื่อมันมีแปลอยู่แล้วนี่อย่างนี้นะครับอาจารย์เวทก็ตอบได้ เห็นชัดเลยว่า มันเป็นถ้าเป็นสุทธิกภาษาเรียนดั้งเดิมเนี่ยกับเทศยภาษามันมีความหมายต่างกันนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่า ชี้ให้เห็นเลยว่าการที่จะเข้าถึงพระไตรปิฎกนั่นก็คือพระไตรปิฎกคือเทค นะครับแต่ที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เข้าถึงเทค จะเข้าถึงนิดหน่อยเมื่อไปเจอคำว่าวุตตัมปิเจตังภควตา วุตตัมปิเหตังภควตาเนี่ยยก พุทธพจน์ในพระไตรปิฎกมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นมุมมองที่ว่ามันจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือสะท้อนว่า ยังต้องเรียนเครื่องไม้เครื่องมือคืออย่างเช่นต้องมีศรัทธาวิเศษเอาพระไตรปิฎกมาเรียนด้วยมาแปลด้วยนะครับ